ละเห็นลำชีไหล ลอง อายมายืนคอยมอง มายืนจ้อง อยู่ริม ท่า มาสีตนสาวนาถือเขาป่านอรักไว้ มายืนให้อยู่ฝั่งชี อายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมาเช็ดน้ำตา สะเด้อ น้อง มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งเห็นเขามานั่งคุยเธอ เขาพร่ำเขาพรอดกอดรัดพี่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพรอเห็นเธอพี่เคยร้าวราน แต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับ เขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชีไหลไปไม่มีย้อนมา เสา ศาลาให้ลืมเขาสามาเริ่มต้นใหม่ซ้อมหาผู้ไก่เอาใจเจ้าสองทางความรักมางให้วางปล่อยมันไปตัดอะไรคมใจเด้อน้องหันมาจ้องไม้ปองคนใหม่คนคอยอยู่ไกลเอาใจเจ้าส่ง มา สัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่นี้สำรองลบความหม่นมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังลำชีจะเหงา เอาความช้ำจุดไฟเผา เอาใจสอง เราเคียง กัน เขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันสิ้นยามตื่นเขาคนนั้นคือนอนหลับฝันมันสิ้นยามตื่นวันคืนหลับมือเขาก็หลับลา หัน มาอย่าร้องไห้ สู่ความรักใหม่อย่าไล่ลับลวง ใจ พี่คอยเป็นห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมา ขอเป็นดังผ้าแพรวา คอยเช็ดน้ำตาผู้สาวลำน้ำชี พอที่ความหลังมันกลุ่ม พอที่ความหลังมันกลุ่ม มรสุมมันตุ่มมาใส่ฟ้า หลังฝนคนคอยอยู่ไกล ขอให้แม่นเสื้อคำเขาใจดำที่ทำเธอได้ ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้